พาไปติดตามเรื่องราวของคุณยายโคราชวัย เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ ที่ใช้ชีวิตรันทดค่ะร่ำไห้นะคะ ขอบคุณหลังจากทางเทศบาลนครนครราชสีมา แล้วก็ทางพม.ค่ะ ได้มอบบ้านหลังใหม่ให้แทนหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมค่ะ ที่บ้านเลขที่ เก้าเจ็ดหก ชุมชนราชนิกูล เขตเทศบาลนครนครราชสีมา นายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา พร้อมด้วยนางแสงดาวอารี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครราชสีมา และเจ้าหน้าที่ผู้นำชุมชน กลุ่มสตรีชาวนครราชสีมา ได้ร่วมกันทำพิธีส่งมอบบ้านให้กับนางสว่างพิชิตโพกลาง วัย เจ็ดสิบสอง ปีเป็นชาวบ้านในชุมชน หลังจากที่บ้านหลังเดิมของนางสว่างนั้นอยู่ในสภาพทรุดโทรม โดยเฉพาะหลังคาบ้านที่มีน้ำรั่วอยู่ตลอดเวลา ก็ทำให้เวลาที่มีฝนตกลงมานั้น นางสว่างแทบจะนอนในบ้านไม่ได้ค่ะ สำหรับชีวิตของนางสว่างนั้นปัจจุบันอยู่ตัวคนเดียวสามีเสียชีวิตไปแล้ว ส่วนลูกก็ทำมาหากินแล้วก็มีความลำบากเช่นกัน ญาติที่มีตอนนี้ก็กลายเป็นคนไร้บ้านค่ะ ส่วนนางสว่างนั้นก็มีฐานะยากจน เมื่อก่อนนะคะ ตอนที่ยังแข็งแรงนางสว่างนั้นมีอาชีพรับจ้างทั่วไป แต่พอแก่ตัวมาค่ะ พร้อมกับมีโรคประจำตัว ทำให้เดินไม่ค่อยสะดวก ไม่สามารถไปทำงานได้นะคะ ก็ทำให้ขาดรายได้มาดำรงชีวิต รายได้ประจำมีเพียงแค่เบี้ยผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาทค่ะ บวกกับเบี้ยคนพิการ แปดร้อย บาท ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ รวมกันประมาณเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ก็ทำให้เงินที่จะใช้ในการดำรงชีพในแต่ละเดือน มีน้อยได้รับความยากลำบากเป็นอย่างมากนะคะ จึงได้ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านหลังปัจจุบัน แต่ว่าด้วยความเก่าค่ะ ก็ทำให้มีสภาพทรุดโทรม ทำให้การอยู่อาศัยเป็นไปด้วยความลำบาก ดังนั้นทางผู้นำชุมชนค่ะ จึงได้ประสานงานไปยังเทศบาลนครนครราชสีมา และทางพม.นะคะ เพื่อหาทางช่วยเหลือจึงได้มีการรวบรวมเงินกว่า ห้าหมื่น บาท มาสร้างบ้านให้กับนางสว่าง แต่บ้านหลังดังกล่าวยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เหลือในส่วนของห้องน้ำที่จะต้องปรับปรุงทำหลังคา แต่สามารถอยู่อาศัยได้ค่ะ โดยได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ โดยนางสว่างได้กล่าวพร้อมกับน้ำตาว่าตอนนี้ตนรู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็จะได้นอนหลับอย่างเต็มอิ่ม เพราะว่าไม่ต้องคอยระแวดระวังในเรื่องของฝนตกนะคะ กว่า กลัวว่าน้ำจะท่วมเข้าบ้าน อยากจะขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยสร้างบ้านให้กับตนเองในครั้งนี้ ขณะเดียวกันค่ะทางด้านนายประเสริฐบุญชัยสุข นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาก็กล่าวว่าทางเทศบาลและสมาชิกสภาเทศบาลได้มีการประชุมพูดคุย ร่วมกับทางผู้นำชุมชนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ เรื่องที่อยู่อาศัยในเขตเทศบาล ก่อนที่จะมาปรึกษากับทางพม.เพื่อหาแนวทางการช่วยเหลือนะคะ ซึ่งหลังนี้ เป็นหลังที่สามแล้วค่ะที่ทางเทศบาลนครนครราชสีมาแล้วก็ทางพม.ได้มอบให้กับชาวบ้านที่ยากไร้ในเขตพื้นที่เทศบาลนครนครราชสีมาซึ่งหลังจากนี้ก็ยังคงดำเนินการโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านผู้ยากไร้ให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ